และขอเรียนเชิญนะครับ ปักหนำพงโหวซกนะครับ กลุ่มพี่น้องชาวจีนห้าภาษาในเมืองปากน้ำโพรวมถึงคณะการแสดงต่างๆในเมืองปากน้ำโพ นะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการประกอบพิธีเปิด ไปพร้อมๆกันครับ
是的，现在在我们的舞台前方呢，有来自不同的五种文化、五种语言的狮子啊，分别是广东狮、福建狮、海南狮、潮州狮和北京狮。
เอาละครับ ในขณะนี้พร้อมแล้วที่จะเปิดงานอย่างเป็นทางการกับประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ เรียนเชิญทุกท่านร่วมนับถอยหลังไปพร้อมๆกันครับ
接下来我们将一起来共同倒数，ขอยืมเสียงทุกคนหน่อยค่ะ
ขอเชิญทุกท่านร่วมนับถอยหลังสู่การสืบสานประเพณีวิถีแห่งศรัทธาในงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพปีที่หนึ่งร้อยเก้าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่พุ่งทะยานสู่ระดับโลก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
头发的新春。
ขอเรียนเชิญสื่อมวลชนนะครับและก็พี่น้องประชาชน ชาวนครสวรรค์ได้ร่วมบันทึกภาพประวัติศาสตร์ภาพแห่งความสวยงาม หนึ่งร้อยเก้าปีสืบสานประเพณีพิธีแห่งศรัทธา ตรุษจีนปากน้ำโพ
ค่ะและลำดับต่อไปค่ะท่านประธานนะคะจะมอบของที่ระลึกค่ะให้กับ แทนจากทางฝั่งรัฐบาลค่ะ
ยิ่งใหญ่สมความรอคอย กับประเพณีที่ชาวนครสวรรค์เฝ้ารอคอยและภาคภูมิใจ
ถูกต้องค่ะเป็นการเปิดหน้าใหม่นะคะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างเป็นทางการค่ะ非常隆重，也非常的精彩，一起共同掀起我们二零二五年的新篇章。
เรียนเชิญนะครับมาร่วมรับความสุขในช่วงของเทศกาลตรุษจีน ยี่สิบสอง มกราคม ถึง สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบสอง วัน สิบสอง คืน
是的，我们会连续十二天联合举办，从一月二十二号前天开始，一直到二月二号，连续十二天，为大家带来更多的精彩。
ในช่วงนี้เรียนเชิญทุกท่านด้านบนเวทีร่วมบันทึกภาพเป็นที่ระลึกด้านหน้านะครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญสื่อมวลชนได้บันทึกภาพนี้ไว้ได้เลยนะครับ
ค่ะลำดับต่อไปค่ะขอเชิญท่านประธานจัดงานนะคะมอบกระเช้าแทนคำขอบคุณค่ะให้กับทางหน่วยภาครัฐค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ新节又一新年发财ค่ะ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันปีใหม่เฮงเฮงรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะถือว่าเป็นการเปิดศักราชหน้าใหม่นะคะของปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด อย่างเป็นทางการค่ะ
เรียนเชิญนะครับสุขสนุก สิบสอง วันนครสวรรค์วันเดอร์แลนด์นะครับดินแดนมหัศจรรย์ดินแดนแห่งความสุขนะครับพร้อมต้อนรับพ่อแม่พี่น้องนักท่องเที่ยวทุกท่านสู่เมืองปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์ครับ
是的，在北揽坡这里呢，我们在这里隆重的举行庆祝春中国的春节啊，所以希望大家走过路过一定要来这里体验一下。
ย้ำกันอีกครั้งนะครับเรามีการจัดงาน สิบสอง วัน สิบสอง คืน ยี่สิบสอง มกราคมนะครับถึง สอง กุมภาพันธ์ วันแห่กลางคืนชิวซานะครับก็ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และวันชิวสี่แห่กลางวันนะครับก็ตรงกับวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ขอบพระคุณทุกท่านบนเวทีครับเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้อยู่บนเวทีสักครู่นะครับและในลำดับต่อไปก็จะได้เรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการที่มาร่วมงานร่วมเป็นเกียรติถ่ายภาพด้านบนเวทีครับ
是的，接下来要有请我们的其余的政府各位代表啊，再次上台共同合影留念，共同记录下这一难忘的历史性时刻。
ลำดับนี้ขอเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ให้เกียรติร่วมบันทึกภาพนะครับด้านบน